คนหวังดีนะครับ แต่เกือบประสงค์ร้ายช่วยปลาหมอลงน้ำแต่กระโดดขึ้นฝั่งไม่หยุด ในโลกออนไลน์มีการเผยแพร่คลิปเหตุการณ์หัวจะปวดกับปลาหมอตัวหนึ่งนะครับ กับความพยายามของคนที่อยากจะช่วย แต่เห็นแล้วเข้าใจความรู้สึกทั้งสองฝ่าย เนื่องจากคนก็อุตส่าห์หวังดีนะครับ อยากให้ปลาหมอมีชีวิตอยู่ในน้ำขณะที่ปลาหมอรับรู้ถึงความไม่ปลอดภัย ขอหนีขึ้นจากน้ำมาบนบก มีผู้โพสต์คลิปวิดีโอนะครับ พยายามช่วยชีวิตปลาหมอ ถ้าปลาหมอพูดได้คงบอกคนว่าขอบคุณที่หวังดีนะ แต่ทีหลังไม่ต้องสำหรับเหตุการณ์หวังดีเกือบประสงค์ร้ายครั้งนี้นะครับ เมื่อผู้โพสต์กับลูกชาย เดินไปเห็นปลาหมอกระโดดขึ้นจากน้ำนะครับ มาอาบแดดอยู่บนฝั่ง ที่เป็นทางเดินริมตลิ่งปูน ด้วยความหวังดี กลัวว่าปลาหมอจะถูกแดดเผา ก็ใช้มือวัดปลาหมอลงน้ำนะครับ แต่ปลาหมอตัวดังกล่าว ก็ยังดื้อกระโดดขึ้นจากน้ำนะครับ ส่วนคนที่พยายามช่วยก็ช่วยอยู่อย่างนั้นนะครับ กระทั่งรอบที่ 3 ที่ตวัดลงน้ำไปอีก พอสังเกตดีๆ ก็จะเห็นปลาใหญ่ คาดว่าเป็นปลากระสูบพุ่งเข้าฮุบเหยื่อที่เป็นปลาหมอตัวดังกล่าวนะครับ ซึ่งปลาหมอยังปราดเปรียวหลบทัน แล้วก็กระโดดเพื่อขึ้นฝั่งอีก ขณะที่คนหวังดียังไม่รู้นะครับ ยังได้ผลักไสปลาหมอลงน้ำอีกเป็นรอบที่ 4 และ 5 ก่อนที่ปลาหมอจะว่ายเลาะริมขอบตลิ่ง พอได้ระยะปลอดภัยก็ว่ายดำลงลึกหนีหายไปนะครับ
เนี่ยอะไรของมึงเนี่ย เนี่ยอะไรวะ อะไรวะ
ไปเลยเจ้าขนมพักว่าไปเลย
เนี่ย อยากอยู่บนโคกบ่เนี่ย
โอ้พ่อ มันจะให้ตรง
มันเหนื่อยแล้วนะ เออเหนื่อยมันก็ขึ้นไป
ปลาดิ้น พ่อตรงนี้มัน
หายไปแล้ว
พ่อตรงนี้มันขึ้นไม่ได้หรอกนะ ไปแล้ว